ยกให้เป็น omakase ที่คุ้มที่สุดแห่งปี เป็นร้านลับๆที่ไม่คิดว่าจะอยู่ในร้านอีกที ปกติเราเป็นสาวกซูชิฮิโร่เพิ่งรู้ว่าเขามี omakase hand roll ด้วยวัตถุดิบคือพรีเมียมมาก
ซึ่ง
นี้พาจองมาเป็นแบบ หนึ่งสองห้าศูนย์นะทุกคนทั้งหมด
ได้
เจ็ด roll หนึ่ง roll พากินได้ประมาณ สองถึงสาม คำถึงเชฟก็ให้เขียนแก้วแล้วก็เปิดต่อมรับรสกันเลยคำที่เรากินจะเสิร์ฟแบบ
มา ทุก
roll คือจะมีสาหร่ายและก็ข้าวข้างบน
ก็
เชฟ top หน้าให้จุกๆแบบไม่ยั้งนี้เป็น
คำ
blue crab คาเวียร์เฮ้ยหนึ่งสองห้าศูนย์ก็ได้กินคาเวียร์แล้วอะหอมกรุบๆคาเวียร์ข้าวให้มากำลังดีต่อไปจะเป็น
หวาน คำ
spicy แซลมอนแซลมอนเกรดพรีเมียมที่ปรุงรสมาเรียบร้อยที่สำคัญใส่มาไม่ยั้งเหมือนเดิม
เป็น ที่ ที่
บอกเลยสายแซลมอนต้องติดใจรสชาติกลมกล่อมกำลังดีคำนี้คืออามาเอบิให้มาเป็นตัว
รส ส่วน
top ด้วยหอยโอตาเตะจริงยังไม่เคยกิน
เอา
omakase ที่ไม่ถึง สี่พัน เราให้เยอะขนาดนี้น่ะ top ด้วยอิกุระไปอีกชาติความสดความหวานความฉ่ำคือสุดอะส่วนคำต่อมาคือมากุโระทัฟเฟิลเอาอีกแล้วอันนี้คือตกใจมากที่เขามี
รส ส่วน เอา
black truffle ให้ด้วย เชฟคือขูดให้สุดๆแบบแทบไม่ยั้งเลยมีครั้งวันนี้หนึ่งสองห้าศูนย์อยากกินคอร์สประหยัดเขามีเริ่มต้น
ย้ำ
ห้าห้าศูนย์ บอกเลยกิน หนึ่งสองห้าศูนย์เหอะคุ้มสุดส่วนอันเนี้ยเป็น
ส่วน
spicy อูนิโทโร่ทากุคำเนี้ยอร่อยมากอยากจะกรี๊ดออกมาคือมันแบบกรุบกรุบกรอบๆแล้วหวานอูนิฉ่ำสุดๆฉันไม่เคยกินอูนิที่
ฉัน
omakase แล้วอร่อยขนาดนี้นี่เอาแบบไม่อวยแล้วบวกกับราคาคือดีมากอร่อยจนฉันยกมือไหว้เชฟแบบอัตโนมัติงงตัวเองเหมือนกันจะมีอะโวคาโดปลาหมึกอิกะแล้วก็ทัฟเฟิลไม่ใช่สายปลาหมึกแต่ก็ยังประทับใจความกรอบความหอมความหนึบที่ไม่เหนียวเลย
อัน อร่อย อันนี้ ฉัน
อันนี้คืออร่อยมากคลิปคือพี่เป็นลุ้นว่าฉันจะกินได้ไหมคำนี้กินเข้าไปอร่อยเหมือนอยากจะเต้นแกมันอร่อยมาก
ใน
ต่อด้วยคำต่อมาเป็นอูนางิราดด้วยซอสสูตรพิเศษตามด้วยครีมชีสคำนี้ไม่เคยกินที่ไหนเลยเวลากินมีความละลายในปากหวานหอมอร่อยมากครีมชีสจะอ่อนๆเบาๆนุ่มแทบละลายในปากในนี้ฉันสั่งเพิ่มมาอีกสองเป็น special menu บอกเลยจึ้งทุกอันคำนี้เป็นหูฉลามที่ไม่เคยสัมผัสแบบนี้ที่ไหนแกมาเถอะร้านเนี้ยแนะนำให้รีบจองเพราะคนยังไม่ค่อยรู้
รัก เว ครีม นุ่ม ค่ะ อย่าง แก
เขามีให้เลือกหลายคอร์สเลย omakase hand roll แบบพาจะมีแค่สาขา
โอ
The Promenade เท่านั้นทักไปจองกับแอดมินเพจเลยนะ
ค่ะ
ไปกัน